รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา
พวกเราพร้อมไหม
พร้อม
พวกเราพร้อมไหม
พร้อม
พวกเราพร้อมไหม ไปจ้าหวานกันจ้า
สวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการ
SAI-FOR ON TOUR และวันนี้นะคะเราอยู่ที่ชุมชนวัดอู่ตะเภาอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี
แล้วเราจะทำอะไรกันที่นี่บ้าง ไปกันเลยจ้า
วันนี้ปิงปองและนินิวจะนำทีมพาฝอไปรู้จักวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมอันดีงาม พร้อมสัมผัสวิถีชีวิตชาวนา ที่ชุมชนวัดอู่ตะเภาอำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี พร้อมแล้วไปกันเลย
พี่ชัยวัฒน์
สวัสดีค่ะ
ทุกคนคะ และนี่ก็คือพี่ชัยวัฒน์ที่เราตามหาอยู่นะคะ พี่ชัยวัฒน์ครับพี่ชัยวัฒน์เป็นคนตำแหน่งอะไรที่อยู่
อ๋อ ตอนนี้เป็นเกษตรกรที่อยู่ในหมู่บ้านครับ ตอนนี้เราทำวิถีชาวนาอำเภอหนองแซงนะครับ
แล้ววันนี้เราจะได้ไปไหนบ้างอะ
วันนี้เราจะพาเราไปกินข้าวหยดและก็ลงนาครับ
ข้าวหยดคืออะไรอะครับ
เป็นข้าวพื้นถิ่นที่เป็นของอำเภอหนองแซงนะครับ ตอนนี้มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
อ๋อเป็นเหมือนพันธุ์ข้าวอย่างนี้ใช่ไหม
ลักษณะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะครับครับ เราจะทำเป็นลักษณะพิเศษเป็นให้มันเหมือนหยดนะครับ
อ่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าข้าวหยดคืออะไร แต่ถ้าไม่รู้ก็ตามพี่เขาไปจ้า
ครับผม
แล้วพี่ขาสิ่งนี้คือ
ก็คือสิ่งนี้ที่เราจะพานำชมหมู่บ้านของ
นี่คือความสานฝัน นั่งรถอีแตนเข้าป่ากับฝรั่งจ้า เพราะฉะนั้น อ่ะพร้อม
มีหมวกให้ด้วยหรอ
ใช่ อันนี้ให้ฝรั่ง
อะไรของเราอะไรก็ได้
ได้จ้ะอ่ะฝรั่งเลยอ่ะเราไปกันแบบสัมผัสวิถีชุมชนเลยไหมไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลยจ้า เธอ
ครับ
ฝรั่งหลายคนอ่ะเวลาที่เขามาเมืองไทยอ่ะ
อืม
อยู่มีเพื่อนๆที่แบบว่าหลุดเข้าไปในโลกที่แบบเป็นเกษตรกรรมอย่างนี้ไหม
มีมีคนหนึ่งจากฮังการีด้วยนะ
อ๋อจังหวัดอะไรอ่ะ
เออใช่ใช่ฮะ
จังหวัดอะไรคะรู้ป่ะไม่รู้
อืมใครใครคนแก่น
ใกล้ๆขอน
ชุเอ่อชุมคนชุมชุมไม่ไม่
พรไม่ใช่ใกล้ๆ
โน้ตโน้ตโน้ต
พี่เอาหนูมาปล่อยไปที่ไหนคะไอ้โจรใจร้ายฉันไม่ไปกับเธอหรอก
บ้านบ้านเขาบ้านเขาไปทำ
ครับผมมาถึงจุดแรกนะครับทำข้าวหยดนะครับ
มาถึงที่แรก พี่ชัยวัฒน์ก็ไม่รอช้า พาปิงปอง นินิวและอดัม ไปทำความรู้จักกับข้าวหยดกันก่อนเลย ข้าวหยดเป็นอาหารพื้นบ้านยุคโบราณ ซึ่งตัวข้าวหยดนั้นก็ทำมาจากข้าวเจ๊กเชย ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ดีที่มีแหล่งกำเนิดจากจังหวัดสระบุรีนี่เอง เราไปดูวิธีการทำข้าวหยดกันเลยจ้า
อันนี้สีได้จากลูกตาลนะครับดูสีเหลืองนะครับ
โอ้มันจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ
ต่อไปจะเป็นสีอัญชันนะครับ
โอ้มีหลายๆสีด้วย
คือเราจะใช้สีจากธรรมชาติครับ
You same same อ่ะลอดช่อง you you know dessert Thailand ลอดช่องแม่เอาไปกินกับอะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็กินกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสิ
อ๋ออันนี้มันคือของคาวใช่ไหมคะแม่
ใช่คือของคาวค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือกวนไปเหรอ
กวนครับ
you ลองไหม you taste อ่ะ come on
ลอง ได้
ฝอมาเที่ยวทั้งทีจะยืนดูอย่างเดียวไม่ได้ ต้องลงมือทำด้วยนะ สู้ๆอดัม
แล้ววัตถุดิบอันนี้มันทำจากอะไรอะคะพี่
อ๋ออันนี้จะเป็นแป้งจากข้าวจิ๊กเชสองให้นะครับก็คือเราเอาแป้งเนี่ยไปบดกับ
กวนมันด้วยค่ะ
โม่
โม่กับน้ำใช้น้ำผสมครับแล้วกวนให้แห้งครับพอกวนให้แห้งปุ๊บแล้วเขาจะได้สองชั่วโมงครับนี่การกวนแต่กรรมวิธีนี้จะแตกต่างกับลอดช่องอย่างหนึ่งคือลอดช่องเขาจะใส่น้ำปูนไอ้นี่ไม่ต้องใส่น้ำปูนครับ
หรอแม่หน่วยก้านผัวพวกหนูอ่ะใช้ได้ไหม
ได้เลย
ถ้าไม่ได้แม่เอาไม้พายตีเลยนะ อดามอย่าให้เสียชื่อรายการนะแข็งแรงหน่อยสตองสตอง
อ่าชูโยนี่อย่างนี้อ่าชูเอาทำอย่างนี้
เอ็ก ดึงฐานออก
อ๋อ
อ่านี่ครับ
โอเค
อ่าฮะ
เอามือกดไว้เฉยๆไม่ต้องแรงครับ
เอ็กดึง เอ็กดึงฐานออก
ถ้ามาก็คือกินสดเท่านั้นจะไม่มีการทำ
เอาอ่อนก้อนลูกอ่อนก้อนเลย
อ๋อมันจะเสียใช่ไหมคะ
ไว้ก่อน ครับผมมันเก็บได้ไม่นานครับข้อดีของเขาคือละลายในปากนะครับคือสามารถเอาลิ้นดุนได้เลยไม่ต้องเคี้ยว
มาเอาผ้าบาง
การทำข้าวหยดนั้นต้องใช้ความแข็งแรงและความอดทนพอสมควร ซึ่งกระบวนการทำก็เริ่มตั้งแต่นำแป้งที่ได้จากข้าวเจ๊กเชยไปบดกับโม่นำมาผสมกับน้ำแล้วกวนบนเตาฟืนให้แห้ง ซึ่งต้องใช้เวลาในการกวนราวๆสองชั่วโมงเลยทีเดียว
มันหนักแล้วอดามไหวไหม
อดัม อดัม
พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวก็นำมาหยดผสมสีจากธรรมชาติลงไป เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและความสวยงาม แล้วนำมาใส่เครื่องกดเพื่อเป็นข้าวหยดนั่นเอง
ครับผมไอ้นี่ก็คือการกดนะครับจะกดเอาทำเส้นเส้นข้าวหยดนะครับ
จ้าต้องทำตอนร้อนๆเท่านั้นใช่ไหมแม่
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ต้องให้หมดหม้อเลยทีเดียวนะแม่นะเอาแล้วและนี่คือการหยดเส้นจ้
อืม
อ่า
า เราไปช่วยแม่เร็ว
แม่
ใครกำลังใครกำลังดี เอาเลยกด
สักพักไม้หักกูว่า
เอาไปยกอ่าใครใคร
Holy moly
เพราะว่ามันต้องอัดแน่นนะแม่เนาะ
ใช่
ตอนกวนข้าวหยดว่าใช้แรงเยอะแล้ว ตอนหยดข้าวต้องใช้แรงเยอะกว่าเท่าตัว เอาสาวๆช่วยอดัมหน่อย
เดี๋ยว
โอ้ดูดิ ระวังนะระวังนะ
กดนะไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห
ยาวมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้ไหม
อืมหมดแล้ว
สุดยอด
อันนี้เป็นกิจกรรมแรกที่ปิงปองทำสำเร็จนะคะตั้งแต่
ตั้งแต่
แต่รายการ
รายการมานะคะ เสร็จแล้ว
น่าทานมากเลย อันนี้ก็คือน้ำซุปใช่ไหมคะพี่เอาไปกินอ๋อโอเค
ก็คือตัวนี้จะเป็นข้าวหยดแล้วเราจะกินกับน้ำซุปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ
เอาเลยหนูขอหนึ่งจ้า
โอเคครับ
อดามหนึ่งหนึ่ง
สองไหมหรอ
วันนี้กินอีกหลายอย่างนะ
โอเคครับ
การกินข้าวหยดก็จะหน้าตาละไม้คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวที่เรากินในปัจจุบันนี่แหละครับในหนึ่งชามก็จะประกอบไปด้วยไข่ต้มผักกวางตุ้ง เนื้อไก่และน้ำซุปหอมๆรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยสาวๆชิมแล้วบอกหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยไหม
โอเคนะอืมดีเลยอ่ะนวลๆก็เป็นเส้นหนึ่งที่ไม่เคยกินอ่ะมันก็ไม่ใช่ข้าวเกรียบมันก็ไม่ใช่ก๋วยจั๊บแบบมันอยู่ตรงกลางของระหว่างอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อร่อยดี อันเนี้ยจริงๆนะเหมือนที่ยายทำเวลาอดัมเด็กอยู่นะสูบสูบจริงๆนะอืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ข้าวหยดของที่นี่รสชาติถูกอกถูกใจอดัมเป็นพิเศษ เพราะทำให้คิดถึงน้ำซุปไก่ที่คุณยายของอดัมเคยทำให้กินตอนเด็กๆได้กินอีกครั้งที่นี่ปลื้มใจสุดๆเลยใช่ไหมล่ะอดัม แต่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 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะพี่ชัยวัฒน์แกยังจัดของหวานมาให้กินกันต่อเนื่องเลย
อุ้ยมีของหวานด้วยค่ะ อันอันอันนี้คือทำจากแป้งเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเปียกปูนครับ
แป้งที่แม่กวนเมื่อกี้นี้แต่ว่าใส่สีเขียวเข้าไปแล้วก็กลายเป็นขนมเปียกปูน
ครับผมแต่อันนี้จะเป็นใช้น้ำปูนใสครับผสม
ครับ
กรรมวิธีเขาจะยากกว่าอันนี้ครับ
นี่อย่างนี้เลยนะ
ครับผม
อดามนี่ original เขาต้องกินกันอย่างนี้
เหรอ เป็นยังไง
อร่อยไม่หวานมาก
หอมหอมหอมใบเตยอ่ะความที่เราเลิศมาที่ชุมชนวัดอุตภเปาเนี่ยก็คือเราได้เห็นแบบกระบวนการทั้งหมดก่อนที่เราจะทำอะอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้เห็นหนทางกว่าจะมาเป็นกว่าจะมาเข้าปากเราเนี่ยมันดูมีคุณค่า
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วหาที่กินที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
กินข้าวอิ่มท้องพอมีแรงแล้วปิงปองนินิวและอดัมจะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวนาของคนอำเภอเมืองหนองแซงกันแล้วช่วงหน้าจ้า สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน ก่อนที่เราจะได้ทดลองทำนากันจริงๆ พี่ชัยวัฒน์จะพาชมโคกหนองนา ตามหลักการเกษตรพอเพียงทำให้ได้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่ รวมถึงการบริหารจัดการน้ำให้ได้ประโยชน์มากที่สุด
อ่ะเราเห็นการเกษตรแบบนี้แล้วที่เรามองไปตรงไหนก็มีแต่ข้าวกับปลาเนาะเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ดำนากันอย่างแท้จริง มันคือนาอะไรที่เราจะไปทำกัน
ตอนนี้เป็นนาหวานน้ำตมครับ
ไปกันเลยจ้า หวานน้ำตรม ที่เราค้างไว้เมื่อกี้ว่าเราอยากเห็นนาตม ด้านหลังของเราคือนาตมจ้า
ก็คือตมก็คือโคลนนั่นเอง
ใช่อยากรู้ว่ารายละเอียดของนาตมนี่มันคือยังไงกันแน่ครับ
คือขั้นแรกก็คือน้ำใสนะครับ แล้วก็ชาวนาจะจ้างโรตารี่มาตีให้เป็นปั่นปั่นปั่นหญ้าออก
ปั่นดินกับหญ้าให้ตาย
เสร็จแล้วชาวนาก็จะมาย่ำให้เป็นเทือก พอย่ำเทือกเสร็จแล้วถึงมามอบให้เสมอ พอมอบเสร็จปุ๊บเขาจะใช้ชักล่องให้เป็นร่องน้ำเพื่อระบายน้ำออก
หลายขั้นตอนเหลือเกิน แต่ขั้นตอนที่เราจะส่งเพื่อนของเราไปทำนี่คือขั้นตอนของการ
มอบครับ
ส่งส่งเพื่อน
ใช่จะมอบเพื่อน
ซึ่งนั่นแปลว่ามึง
กูเป็นกำลังใจเดี๋ยวสร้างคอนเทนต์ให้ตรงนี้ นะคะจากนี้นะคะ
มาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาทั้งที จะไม่ให้ลงนาเลย ก็ไม่เหมาะไม่ควรจริงไหมล่ะ เมื่อมอบนาเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือการหว่านข้าว สาวๆพร้อมกันไหมเอ่ย
แม่พร้อมแล้วพวกเราพร้อมไหม
พร้อม
พวกเราพร้อมไหม
พร้อม
พวกเราพร้อมไหม ไปจ้าหว่านกันจ้า
อันนี้เป็นสีฝัด เวลาเอาข้าวใส่แล้วเป็นสีฝัดตรงนี้จะเป็นที่เก็บของเครื่องมือการใช้ในการทำนาครับ
ก็คือที่เราเห็นอยู่ภายข้างหลังนี่ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเลยใช่ไหม
ครับผมมีที่ไม่ได้ใช้แล้วคือคันไถกับแอกควายเท่านั้นเคยเห็น
เคยเห็นไหมพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
อาดาม
ที่บ้านเรามีเหมือนกันเลย
จริงเหรอ
ใช่ตัวใหญ่มาก
วัวจะเป็นวัวใช่ไหมอ๋อ
เราเห็นอุปกรณ์แล้วหนูแล้วเวลาที่เราได้ข้าวมาแล้วเราเขาต้องทำยังไงอะครับ
หลังจากที่ผ่านสีฝัดเสร็จแล้วเราได้ข้าวมาใช่ไหมไล่ความมันเสร็จแล้วเราส่วนที่เหลือเราจะมาฝัดเพื่อเอาเศษที่มาคัดเม็ดข้าวครับ
นี่คือที่เตรียมไว้นี่คือหนูจะได้ฝัดใช่ไหมคุณแม่สวัสดีค่ะว้ายนี่คุณแม่ก็จำหรือเปล่านะ
คุณมากเหมือนเปลี่ยนชุดมาเลยอะ
สวยกว่าเดิมด้วยอ่ะ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราทำอะไรกันคะคุณแม่
อันนี้
ฝัดข้าว
อ๋อฝัดข้าว
ฝัดข้าวเราต้องใส่ไส้มุกมิกิโมโต้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่
อยากสวยนี่
เดี๋ยวก่อนนะครับกระด้งเราจะดูหน่อยครับตรงนี้ตรงนี้ไว้คัดเม็ดข้าวเขาจะมีลาย
เรียกลายแอก
ลายแอก
ถ้ามาถึงที่นี่แล้วต้องฝัดข้าวเพื่อคัดเมล็ดนะครับ
คัดสิ่งที่เป็นดีแล้วก็เป็นเปลือกออก
ครับผมครับตอนนี้เรา
จริงๆอ่ะ
แล้วตอนนี้คือคือใช้ลมตอนนี้ลมมาทางด้านนี้เขาต้องดูทิศทางลม
คือเราก็ต้องรู้หลักทางลมถูกไหม
ถูกครับ
ข้างล่างลองหน่อย
ได้
ทำไปหรือเปล่า
เออนั่น
ตวัดเข้าไปอีกตวัดเข้าไปอีกเออ หมดแล้ว
ไม่ไม่
แล้วหน้าน้ำรอบหน้ามีนาเพิ่มตรงนี้
เดิน
ไอ้ส่วนที่หล่นปล่อยเขาเลยครับเดี๋ยวเขาจะออกเองพวกนั้นจะเป็นข้าวครึ่งเม็ดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยมันเขาจะออกเอง
ล่อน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 ป้าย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 จะถึงจะป้าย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 
ป้ายแม่ล่อนแม่ล่อนห้าหกเจ็ดแปด
ป้าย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 
พยาบาล รถพยาบาล
การฝัดข้าวนั้นก็เพื่อแยกเมล็ดข้าวและเปลือกข้าวออกจากกันซึ่งในสมัยโบราณโบราณนั้นไม่ได้มีโรงสีอย่างในปัจจุบัน
ไปขอบคุณนะคะแม่
กิจกรรมที่ชุมชนวัดอู่ตะเภายังไม่หมดเพียงเท่านี้ปิงปองและนินิวจะพาอดัมไปสักการะหลวงพ่อขอมศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่นี่ช่วงหน้าจ้า
สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
ก่อนที่เราจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวชุมชนวัดอู่ตะเภาพี่ชัยวัฒน์บอกว่าช่วงที่ไม่ได้ทำนาชาวบ้านที่นี่เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเขายังมีการรวมกลุ่มทำอาชีพเสริมกันด้วยจะเป็นอาชีพอะไรพี่ชัยวัฒน์พาไปเลยจ้า
รอได้ไป ไป ไป
ไปไหน
ไปไหนอะไปไหนคะ
อ๋อไปดูพรมเช็ดเท้าครับ
ไปทำพรม
เป็นกิจกรรมของชาวบ้านเวลาหลังทำนาเป็นอาชีพเสริมนะครับ
อ่า
ถึงแล้วนะครับ
แต่พอถึงแล้วแม่บอกว่า
ถึงแล้วเราก็หมักถึงแล้วเราก็หมักครับ
แล้วเราอยู่กับใครเนี่ย
เราอยู่กับยายเอิบนะครับ
ยายเอิบสวัสดีจ้าแม่สอนหนูหน่อยทำยังไงจ้าให้มันได้เป็นพรมแบบนี้นี่
ต้องอยู่นานๆดิ
เอา
แล้วมันจะได้พอผึ่ง
คนที่เห็นผู้ชายสักคนในที่บ้านเนี่ยวันนี้มากับผัวแม่หาผัวเด็กบ้านที่นี่สักคนอ่าแล้วมาทำยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
คล้ายๆกับอันเนี้ยคล้ายๆกับตอนที่เราถักไอเนี้ย
ถักแบบ
ยางยางถักยาง
ถักอะไร
ถักยางเรายางกระโดดอ่ะ อ๋อแล้วเราก็เลือกสีใช่ไหมแม่
ถ้ามันไม่มีสีแล้วมันจะมีลายเหรอบ้าหรือเปล่า
ลายนะไม่มีแต่ดอกมีแน่ๆค่ะ
มีดอกแม่มันมีดอกนะ นี่แล้วพอเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย
นี่ไงก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะ
สวย แล้วแม่ขายอันเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้
เท่าไหร่นะ ยี่สิบบาท
twenty บาทอดัม
เราใช้เวลาใช้เวลาทำ
กี่อัน
นานไหม
เนี่ยผู้ชายเขาถามว่าใช้เวลาทำอันนึงแม่ใช้นานทำนานไหม
ก็ทำวันหนึ่งตั้งหลาย
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่อยากได้พรมเช็ดเท้าว่ามีอย่างอื่นให้หนูไหม
นี่นี่
น่ารัก
เออมีหมวกอะไรต่างๆ
อ่ะนิวลองใส่นิวลองใส่
เอาแบบ
ห้าสิบบาท
เออใช่
ยายเริ่มยังไงก่อนเอานิ้วโป้ทำไงก่อนครับเอานิ้วโป้จับนะครับแล้วนิ้วชี้อ่ะจับห่วงสองห่วงนะครับ ปึ๊บ
แต่บางบางคนเขาจะยัดลง
ใช้สองเส้นนะคะ
ค่ะ แล้วอีกมือนี่คนเราเคยรับไว้รับแล้วก็ดึงขึ้นมา
แค่นั้นอ่ะนี่ไง
นี่เหรอๆใช่ไหม
ครับผมจับดี
ไม่สวยเลยเนี่ย
ใส่นอนได้
แม่ทำยากจังเลยแม่เดี๋ยวซื้อเอาดีกว่า
เออ
ให้ทำทั้งวันก็คงไม่เสร็จละมั้งครับปิงปองนินิวเอาเป็นว่าช่วยอุดหนุนแม่เขาละกัน ใครที่อยากได้พรมเช็ดเท้าหรือสินค้าประเภทถักทอราคาถูกๆก็ติดต่อแม่ๆเขามาได้เลยนะ
เอาเป็นว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะมาหาคุณแม่มาให้คุณแม่เขาสอนว่าพรมเช็ดเท้าทำยังไงหรือถ้าเหมือนเราที่ว่ามันไปไม่รอดก็
ซื้อเอา
ซื้อแม่จ้าอุดหนุนแม่จ้า
หรือว่าอยากจะออเดอร์ก็ติดต่อมาทางกลุ่มได้ว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้สีนั้นสีนี้ก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จัดถักให้
อายายเอิบจ๋าวันนี้พวกหนูขอบคุณมากหนูต้องไปกันต่อแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เบื่อยายไงก็ต้องไปจ้า
ไปเลยไปเลย
ไปจ้าเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะดำพาดำไปเที่ยวไหนกันต่อไปจ้า
นอกจากจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านในชุมชนแล้วที่นี่ยังมีแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมให้ได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์รวมทั้งยังได้สักการะหลวงพ่อขอมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชุมชนวัดอุตภเปาอีกด้วย
หลวงพ่อขอม
ครับผม
นั่นแปลว่าเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับเชื้อสายขอมเขาเรียกขอมอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับเพราะตรงนี้เป็นเมืองเกี่ยวกับทวารวดีตอนชุกต้นครับตรงนี้เกิดน้ำท่วมจากกรุงเทพแบบเจ็ดลดไปเจ็ดเมตรตอนที่ขึ้นเจ็ดเมตรแล้วที่นี่ยังเป็นเกาะอยู่ครับ
มีตำนาน
คือนี่ก็คือเรื่องอ่าค้าขายเมตตานะครับที่นี่จะมีชุมชนชาวจีนด้วยการค้าขายดีครับ
ไม่เข้าใจ
When you not lucky when you wanna good luck for business you can
Pray.
Oh my god I wanna lucky I wanna lucky
ครับผม
ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์เก็บของเก่านะครับด้านบนเป็นถ้วยชามที่ที่ชาวบ้านเก็บแล้วมาเก็บไว้ที่นี่ว่าเป็น
อ๋อตั้งสมัยทวารวดีอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ครับยุคนั้นเลยครับ
อ๋อเออเออน่าสนใจไปดูดีกว่า
ไปดูนะไปดูหน่อยไปจ้า
อันนี้ก็คือหลวงปู่ข้างบนจะเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อขอม
แล้วหนูยังเห็นบางอย่างเนี่ยก็ยังอยู่เป็นสภาพดีมากๆเลยนะคะอย่าง
ครับผม
อย่างเครื่องอย่างนี้เขาเรียกเครื่องอะไรเอ่ยเครื่องลายครามเหรอ
เครื่องเป็น ครับผมคือพวกนี้จะเป็นแบบ ยุคที่ใช้กันเขาก็เก็บไว้
แต่สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์ก็คือหลวงพ่อขอมอประวัติของหลวงพ่อขอมอย่างอย่างสั้นๆนี่คือประมาณไหน
หลวงพ่อ ครับผม ก็คือองค์เนี้ยจะผุดตอนสมัยหลวงปู่ชาตันอยู่ชาวบ้านเขาไปเก็บผักบุ้งแล้วมันชนตะกร้าเขาอ่ะเขาก็เลยเอะใจว่าทำไมตะกร้าล้มบ่อย
อ่า
เขาไปดูเขาไปเห็นว่ามันเป็นเศียรไอ้ช่วงเศียรของท่านอ่ะเขาเลยนิมนต์หลวงปู่อ่ะเชิญหลวงปู่ขึ้นมาเก็บไว้ที่วัด
อืม
ตามจริงๆชาวบ้านบอกว่าเวลาฝนไม่ตกก็นิมนต์หลวงพ่อขอมขึ้นเสลี่ยงแล้วก็แห่ขอฝนกัน
แล้วแล้วทางนี้คือยังไงบ้างคะตรงนี้
ก็อันนี้ชาวบ้านเขาก็เลยเอาเก็บมาให้อาจารย์ไม่รู้อะไรมั่งเขาก็เก็บเก็บมาให้เพื่อให้
อ๋อถ้าเจออะไรก็จะมาวางไว้ตรงนี้เลยถูกไหม
ครับผมอันไหนเก่าอะไรเงี้ยแกก็เขาก็มาให้ครับ
พูดแต่หนูสนใจอันนี้อันนี้คือ
ตามสันนิษฐานน่าจะเป็นกามช้างเป็นฟอสซิลครับ
ฮะ
โอ้
เพราะที่นี่อาจจะเป็นไม่ใช่เป็นเมืองหลักอาจจะเป็นเมืองรองเพื่อเลี้ยงสัตว์ปลูกอาหารเพราะที่นี่คือการมีการจัดสรรน้ำได้
ก็ถ้าใครอยากจะมาศึกษาประวัติศึกษาแบบ ความโบราณโบราณก็ต้องมาที่นี่นะอืมแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อขอมด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ดีเหลือ
ขอ
ครับผม
เกิน
พร
ทำกิจกรรมกันมาทั้งวัน ตอนเย็นก่อนกลับ ที่นี่ยังจัดสำรับข้าว พร้อมการแสดงจากน้องๆ ให้แขกผู้มาเยือน ได้อิ่มท้อง อิ่มใจ ก่อนกลับไปอีกด้วย
หลังจากที่วันนี้เราเหนื่อยมาทั้งวันเนอะแล้วก็แบบไปทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะวันนี้ตอนเย็นเราก็มี
ใช่ อาหารเย็นนะ
แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือการมองข้าวในปิ่นโต ที่เห็นคุณค่ามากขึ้น
เห็นคุณค่ามากยิ่งขึ้น
หนูจะกินให้หมดทุกเม็ด กินเยอะได้แต่ต้องกินให้หมดทุกเม็ดห้ามเหลือเพราะกว่าคุณแม่จะฝัดจะลอนจะอะไรอ่ะมันไม่ได้ง่ายๆนะคะคุณแม่
ใช่
ในวันนี้ช่างเป็นอะไรที่สวยงามและงดงามมาก
มีความสุขอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจ
เดวิด
ใช่แล้ว
อาดาม
ใช่
จะปิดรายการอยู่แล้ววันนี้เป็นไงบ้างอาดามสำหรับกิจกรรมที่พวกเรามาทำกันวันนี้เหนื่อยไหม
อ่า จริงๆเหนื่อยเหนื่อย <laughs> อันนี้เป็น experience ใหม่เลย
แม่แม่น่ารักเนาะ
รอบหน้าถ้าเกิดชวนมาอีกมาไหม
โอ้ยใช่ใช่อาหารอร่อย
เออ
คนน่ารัก
อ่า
อ่าวิวสวยมันทุกอย่างมัน
กินซุปแล้วเป็นยังไง
กินซุปกินซุปแล้วเป็นไงซุปไก่ฝีมือแม่
ซุปไก่แล้วเป็นยังไงซุปไก่ ร้องไห้ไหม
เหมือนเหมือนที่บ้านครับจริงๆ
อ่า อ่ะวันนี้นะคะเราก็อิ่มเอมเนาะครบครันทุกความสนุกสนานและก็ความงดงามของประเพณี
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องฝากติดตามรายการของเราด้วยนะคะรายการ SAI-FOR ON TOUR ทุกวันพฤหัสบดีทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ
หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะดูรายการย้อนหลังนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage สายฝอนะคะแล้วก็อยากไปดูแบบแก๊กแบบน่ารักน่ารักของพวกเราก็เข้าไปดูได้ที่
อ่าฮะ
Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ
อืม หรือว่าใครรู้สึกว่า โอ๊ยพี่ขาแถวบ้านหนูว่ามีประเพณีที่งดงาม สวยงามสนุกสนานมาก ก็คอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวเราอ่ะจะตามดูว่าโอ๊ยอันไหนมันเหมาะกับเราเดี๋ยวเราจะไปหาด้วยเลยอย่างนี้
ใช่ แล้วก็อยากให้คุณพี่ฝาก ช่องทางการติดต่อเผื่อว่าจะมีแบบ ท่านผู้ชมสนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมติดต่อที่เพจชาวนาวิถีหนองแซงนะครับเราเป็นชาวนาวิถีหนองแซงในการทำแบบพื้นบ้านนะครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ขอบคุณคุณแม่แม่ทุกคนด้ว
แม่แม่ขอบคุณนะคะหลานๆขอบคุณนะลูกลำสวยงามมา
ยแล้วก็ขอบคุณหลานๆด้วยนะคะทุกคนนะคะ
ก แล้วยังไงเราก็มาเจอกันใหม่นะคะ กับรายการ
สายฝอออนทัวร์
สายฝอออนทัวร์วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนุกสนานครบทุกรสชาติเลยใช่ไหมล่ะครับ กับชุมชนวัดอู่ตะเภาใครที่สนใจมาเที่ยวที่นี่ก็ติดต่อไปที่พี่ชัยวัฒน์ได้เลยนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้า ปิงปองและนินิว จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ติดตามกันได้ในรายการ สายฝอออนทัวร์ วันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วเจอกันนะ